วันนี้เราก็นัดมาเดทกัน
นี่ ใช่เสร็จแล้วจะจูบปากกันเราจะมาทำอะไร
แมนยูไนเต็ด
ลิเวอร์พูลเสร็จนะฮะ นี่ฮะร้านนี้ค่อนข้างดังก่อนที่เราจะมาแล้วนะ
ครับ Lamontee
Lamontee นะฮะนี่ถ้าเกิดเดินเข้ามานะ
ครับ
นี่เลยสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ
ใช่
รถไฟมานะ
เออตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนะก็ช่วงนี้เขาจะมีรถ
นี่ฮะ
รถตู้ที่เอ่อมีการ paint เป็นลิเวอร์พูลมาจอดนะครับสองคันวันอื่นไม่รู้เขาจะมาจอดตอนไหนให้ตามที่เพจ
นี่
แชมป์ประจำฤดูกาลนี้นะ อันนี้ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอ่าอันนี้อะไรวะสโมสรโลก
โลสโลก
อันนี้ยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะ
ครับ ก็เจอดิ อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ ฮะ
นะ
นี่เลย ก็เป็นจุดถ่ายภาพนะครับนี่คุณจะโพสท่าก็โพสไป อ่าโพสท่าหกแชมป์หกสมัยมียันด้วย
อ้าวคุณส้มมาเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวนี่คุณส้มโอทองครับ เอ่อสุดยอดนักข่าวสาวสวยของเดนิวขนมปังมากมายนะ อ่า
มีแต่แล้วนะพี่นี่
ออกมาดู
สวัสดีพี่พี่เอเจ้าของร้านก่อน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
นี่คุณ พี่เป็นหนุ่มทีมงานเพิ่งมานัดเที่ยงมาบ่าย
ครับ
เยี่ยมเลย
วันนั้นพี่แกตื่นสายใช่ไหม
ฮะ
เออเดิมทีอะไม่ใช่ ไม่กล้าใส่ความเป็นลิเวอร์พูลด้วย เพราะว่ากลัวแบบลูกค้าบางท่านที่เชียร์ทีมอื่นเออแต่แต่เริ่มเดิมทีจริง ๆ ก็คือแบบว่า อยากใส่อะไรที่เป็นลิเวอร์พูลก็เลยเริ่มที่รูปรูปนู้นก่อน เป็นบีโทและแอบใส่ตึกที่มีลูกโป่งยังเขินอยู่ยังไม่ให้ใครรู้ เรามันเป็น passion ของเราเราใส่ไปเถอะ ก็เลยแบบภาพเนี้ยมีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาส่งมาเจอร์เกนคล็อปเป็นตำนาน ก็เลยแล้วประโยคนี้เป็นประโยคที่ชอบมาก doubter to believer ให้ให้น้องเขามาวาดตอนเดือนกุมภาเนี้ยกะไว้แบบว่าจะฉลองตอนที่เราได้แชมป์พอวาดเสร็จแล้วให้น้องเขาปิดเกิดโควิดก่อน
อ่า
อาจจะโมฆะไม่โมฆะเราต้องเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความเชื่อมั่น ทีมเราอะห่างจากซิตี้ ยี่สิบห้า คะแนน การที่จะแบบโมฆะหรือแบบ
อืม
ทำร้ายจิตใจเนาะพี่ก็มาเปิดผ้าใบเลย สั่งเปิดผ้าใบเลยถ้วยนี้พี่สั่งตอนก่อนไปพี่สั่งไว้กุมภาเออจริง ๆ พี่ไม่ได้แชมป์ชัวร์เลยนะ พี่เป็นคนที่ขี้กลัว แต่พี่สั่งเอาไว้ก่อนกันพลาดในวันที่พี่รู้ว่าพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะใหม่ เราเหลือแค่หกแต้มเราทำได้ จะนัดไหนพี่ไม่รู้ ถ้วยเนี่ยพี่สั่งไว้ก่อนแต่ห้ามเอาเข้าบ้านพี่นะ พี่ถือพี่เจิมพี่สั่งน้องชายพี่ให้ทำในไวนิลหน้าร้านเลย
อ๋อเหรอ
นกถือถ้วยอ่ะแล้วบอกว่าถ้าแบบหกแต้มมาปุ๊บเนี่ย อีกวันหนึ่งทุกอย่างต้องมาลงร้านพี่เลยนะ ไม่ระบุวันไม่อะไรทุกอย่าง พอเป่าเสียงนกหวีดเชลซี ชนะแมนซี
ครับ
พี่ไลน์หาน้องเลยประมาณตีสี่ตีห้าก็ประกอบกันวันนั้นก็คือไม่ได้นอนกันเลยตั้งแต่วันก็วันวันศุกร์เนี่ยของเสร็จแล้วพอวันเสาร์ก็แบบเอาบันเทิงเลยใครอยากจะมาอะไรก็มารถคันนั้นเริ่ม
อ่า ทุกอย่างคือเตรียม สติ๊กเกอร์รู้ว่า
wrap กันวันอาทิตย์วันวันที่เตะกับเอเวอร์ตันเอากระดาษหนังสือพิมพ์แปะปิดไว้
พี่มีแฟนแมนยูใส่เสื้อแมนยูเข้ามาในร้านบ้างไหม
เออมีค่ะ บางคนใส่หน้ากากแมนยูก็มาถ่ายด้วยนะ แล้วก็แซวเล่นขำๆเออบอกอุ้ยน่ารักแฟนแมนยูจะมาถ่ายไว้ฤดูกาลไหนคะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พี่ไม่ขยี้นะ
น่ารัก
พี่มีความรู้สึกว่าพี่เคารพเขา เวลาทีมเราแพ้เราก็เสียใจ เราเข้าใจว่าเวลาทีมเขาแพ้เป็นยังไง เราดูบอลให้สนุก แล้ว มีความสุขกับการดูบอลทุกวันนี้พี่ก็มีความสุขกับการดูทีมลิเวอร์พูล
อันนี้เขาแจกเลย แจกกลับบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาประดับเฉยๆนะฮะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเวณขนมปงขนมปังนะ ใครมาก็ซื้อหน่อยไม่ใช่มาถ่ายรูปมากลับบ้านนะครับ
ซื้อ
อร่อยนะ โชว์ไหม อืม อืม มันมีความหวานมากเลยเชฟเหมือนกับชัยชนะอันหอมหวานของเรา
นี่นี่เราให้ไปดูไฮไลท์เลยนะ
นี่ ไฮไลท์เลยของงานนะครับถ้วยพรีเมียร์ลีกนะให้ชูนี่
นี่ แล้วสังเกตนี่
ตอนนี้กำลังดูดดูดอยู่
จูบพี่
<laughs> ก็เป็นเอ่อ
ครับ
paint เลยใช่ไหมเป็นแผ่นผ้าเหรอ
แปลสิแปลเลยสิแปลว่าอะไร
ก็เราจะเปลี่ยนความเชื่อให้เป็นไม่ใช่ความสงสัยให้เป็นความเชื่อ
นอกจาก รับแล้วเนี่ยมันมี ไอ้นั่นอะ
ภาพระหว่างเอ่อ
สวยนะ เพ้นสวยสวยมากเลย
บิลแชงลี่กับเจนี่
คือความรู้ความรู้สึกเหมือนแบบมีมีเคราจริงๆกำลังจะแตะเคราของเจนครับ
ใช่ใช่
เขาก็เอาเอายินเล็ตบาดเลยดิ
เราก็ยังมีตึกจำชื่อตึกไม่ได้ที่มีนกเรียวเบิร์ดที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลิเวอร์พูลอยู่ด้านบนนะครับน่า
อ่าใช่ใช่จำ อ่า
นกอาจจะตัวใหญ่กว่าของจริงนิดนึงเราต้องการให้มันโดดเด่น
เหรอ เหรอเหรออืมอ่ะ
อ่าแล้วก็มี
ก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
ใช่ประมาณนี้